มาทำอะไรเนี่ยพ่อ
คือลูกเพื่อนน่ะก็มีปัญหาก็เลยจะมาปรึกษา นี่นิกกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วอกลูกพี่กำเองจ้ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อยมนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ยมนิกกี้ค่ะ
พี่ว่าน้องนิกกี้คบกับพ่อไม่เหมาะสมหรอกเปลี่ยนมาคบกับพี่ไหมครับ โอ้ยกะแล้วนี่ตบกระบาลเลยเหรอครับคุณพ่อ
กูไม่ถีบมึงก็บุญแล้ว ไอ้วอกอยู่นี่หรือเปล่า
โอ้ยมันจะไปไหนได้ครับชีวิตมันน่ะมันก็ต้องอยู่ที่นี่นะครับร้านอื่นเขาไม่ให้มันเซ็นแล้ว
แล้วนี่ไอ้วอกมาเซ็นร้านแกบ่อยเหรอ
โอ้โหถ้าเปรียบเป็นความถี่ในการเซ็นเป็นคำบอกรักนะครับพ่อถ้าผมเป็นผู้หญิงนะครับผมรักมันหัวปักหัวปั๊มเลยครับ
สักทีมึงจะเปรียบเปรยให้มันยุ่งยากทำไมพี่น้องครับมันก็บอกพ่อเข้าไปดีว่าไอ้วอกกับมันเซ็นทุกครั้งที่มันมากินที่นี่ครับ
กูกลัวพ่อเขาไม่เห็นภาพไหมล่ะ บ่อยครับ
นี่ที่พ่อคิดนานแบบเนี้ยพ่อจะจ่ายหนี้ให้วอกมันเลยครับพี่น้องครับ
โอ้โหมึงก็พูดไม่คิดมึงไม่เห็นไงเมื่อวันในออฟฟิศแต่พ่อเขายังไม่ยืมตังค์ไอ้วอก 5,000 อยู่เลยพ่อจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย พ่อไม่ต้องคิดมากหรอกไอ้วอกเนี่ยถ้ามันมีมันจ่ายอยู่แล้วครับพ่อครับ ว่าแต่มานี่ก่อนพ่อแป๊บนึงขอตัวพ่อแป๊บนึงนะครับมานี่
ได้ค่ะพี่กับ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยว อะไร
เอาจริงๆเลยนะพ่อ พ่อไปหลอกน้องเขามาได้ไงน้องเขาถึงยอมมาเป็นเด็กพ่อ
กูจะหลอกยังไงก็เรื่องของกูไหม ว่าแต่มึงจะจัดการให้กูเหรอจัดการยังไง
มีสัก 5,000 ไหมแล้ว
อีกสักทีพี่น้องครับมึงก็เห็นอยู่ว่าพ่อมึงขอไอ้วอกมา 5,000 มึงยังไขเขาอีกเหรอ
ขอโทษลืมไปเลยโอเคพ่อไม่คิดตังค์ก็ได้ผมทำให้พ่อฟรีแต่ พ่อไม่ต้องไปไหนหรอกพาน้องเขานั่งที่ร้านนี้แหละเดี๋ยวพอไอ้วอกออกมาเราค่อยโกหกว่าเป็นหลานเป็นลูกเพื่อนอะไรก็ได้
ว่าแต่มึงไม่แบล็กเมลกูนะ
โอ้ยคำว่าแบล็กเมลผมใช้กับคนรวยครับคนจนไม่มีจะกินอย่างพ่อผมไม่ทำหรอกครับ ตามสบายพ่อ
อ่ะนิกกี้จ้ะ อ่ะตัวนี้ดีกว่านะ
ได้เลยค่ะ
เชิญนั่งจ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่กับ
ครับขอบใจ
พ่อ มาทำอะไรอ่ะ
ไอ้พ่อ คือพ่อมึงเขาตั้งใจมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟร้านกู
หยุดเสือกเรื่องกูแป๊บนึง มาทำอะไรเนี่ยพ่อ
คือลูกเพื่อนน่ะก็มีปัญหาก็เลยจะมาปรึกษา นี่นิกกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วอกลูกพี่กำเองจ้ะ
เดี๋ยว ลูกเพื่อนทำไมเรียกพี่อ่ะ
ก็นิกกี้เขาเรียกฉันว่าพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว มึงจะเฮ้ออะไร ไปนั่งไอ้ยมกันไป พ่อจะคุยเรื่องส่วนตัวไป
กลับโต๊ะดีกว่าปล่อยพ่อเขาเถอะ
เอาอะไรดีจ๊ะ มี ชอบกินแซลมอนไหม
ได้ค่ะ
ที่นี่ลาบแซลมอนอร่อยมาก
ได้ค่ะ
โอเค
มึงว่ามันแปลกๆป่าวะ กูว่ายายนิกกี้อะไรนี่ไม่น่าจะใช่ลูกเพื่อนพ่อกูหรอก
มึงคิดมาก
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด